ใน track แบบนี้นะครับพอเป็นทางฝุ่นทาง dirt ที่มีองศาการเลี้ยวที่มันแคบนะครับพอเวลาโมเมนตัมมันมากไปนะครับจังหวะที่เติมคันเร่งนะครับกับบิด พวงมาลัยเนี่ยครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเร็วแล้วจะไปได้ดีนะครับต้องให้มันประสานกันนะครับ พอเข้าโค้งแคบมากเติมคันเร่งเยอะโมเมนตัมเอียงครับทำให้รถมันเกิดแรงเหวี่ยง พร้อมครับ พร้อม กดเวลาออกสตาร์ทได้แล้วครับตอนนี้ครับมาดูครับหมายเลข 80 ครับ driver คือ perk lertwangpong ครับกับกิตมั่นคงชุติพัฒน์ครับโอ้โหเสือเพิกครับดูครับว่าเขาจะเอาลีลาจากสนาม circuit นะครับมาใช้กับทางฝุ่นได้หรือไม่ครับและนี่เป็นการแข่งขันของเขาครับพี่น้องแก่งหางแมวครับแก่งหางแมว จันทบุรีนะครับต้องเชียร์ครับแก่งหางแมวจันทบุรีดูครับ ผู้ใหญ่เพิกกำแพงพังครับตอนนี้มาเพิกป่าลาบครับดูหูดูครับนี่ครับ สังเกตดีๆนะครับพ่อเพิกนะครับจะ มีทักษะจาก racing มา circuit มานะครับเวลาการเข้าโค้งนะครับเขาจะชิดมากบอกเลยครับชิดชิดนี่เห็นไหมชิดชิดชิดกองยางฮะเห็นไหมฮะเชื่อยังว่าเพิกกำแพงพังคืออะไรครับ ชิดกำแพงครับ ไม่ได้พูดว่าหล่อเลยนะชอบชิดกำแพงนะครับชิดจัดนะฮะไม่รู้จะชิดไปไหน เอาแล้วครับไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับ ตอนนี้ครับเอาแล้วครับมาสู่ที่ตรงนี้มันเป็นช่วงที่สนุกครับโอ้โหสไลด์สไลด์เอ้าตะกุยตะกุย ถ้าท้ายออกได้แล้วมันจะขับสนุกอะแต่มันจะเสียเวลาเอาอีกแล้วเอียงอีกแล้วโอ้ยเกือบไปครับเพิกกระแพงพังครับเอาโห ทำเป็นแจ้งเขาครับพอตัวเองขับก็เกือบหงายท้องครับโอ้ยวิ่งแค่2ล้อครับคุณผู้ชมครับจังหวะเมื่อกี้ในการเข้าโค้งครับเขาวิ่ง4ล้อพวกวิ่ง2ล้อครับ โอ้โห ผมว่าเจ้าอีฟแม่งร้องแต๋วแตกในรถแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับเกือบตีลังกาอีกคันแล้วครับอะไรครับเนี่ยใจเย็นๆ ไปครับพ่อเพิกโอ้โหนั่งใจหายแวบเลยครับคุณผู้ชมครับเห็นยังฮะพอจังหวะที่เป็นโค้งแบบนี้ถ้าความเร็วนะครับไม่ประสานกันนะครับกับการเข้าโค้งนะครับจะเกิดโอกาสพลิกได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องให้ดีครับไม่ใช่ว่าเร็วอย่างเดียวนะครับ พอเร็วอย่างเดียวมันเลี้ยวไม่ได้นะครับ speed มันมาแรงนะครับพอ speed ไม่ตกเนี่ยนะครับการเข้าโค้งเนี่ยมันจะเกิดการโยนครับโมเมนตัมมันเอียงครับ นะครับรู้กันดีนะครับรู้กันดีในสาย dirt นะครับ ต้องค่อยๆเข้าครับมาครับนี่ครับใช่ครับเพราะแรงเหวี่ยงครับแรงท้ายเอาท้ายออกได้โอเคครับชิดไหมฮะชิดกำแพงครับเมื่อกี้ก็คือชิดขอบ track โอ้โห เอาแล้วครับ ดูครับจังหวะนี้ <laughs> ดูจุดไฮไลท์ครับคุณผู้ชมครับรอบที่2ครับเดี๋ยวก็จะผ่านจุดเกิดเหตุที่เขาวิ่ง2ล้อครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูดีๆครับเชื่อไหมว่าเบา ต้องเบาครับเพราะว่าเขามีผลเขามีคะแนนนะครับไม่จำเป็นต้องรีบ เขามีคะแนน เบาแล้วเห็นไหมเบาครับถูกต้องครับเบาแล้วครับ เขาเรียกประคองไปดีๆครับเขาสามารถจะขยับขึ้นมาเป็นอันดับ3ได้นะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่งั้นเสียโอกาสไปเปล่าๆนะครับนี่แหละครับการขับต้องวางแผนให้ดีครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่จะมุทะลุดุดันอย่างเดียวครับ มันเอามันแต่มันไม่จบนะครับ พอมันไม่จบปุ๊บมันเสียหายเยอะครับ โอเคครับมาอีกหนึ่งรอบครับนี่โอ้โหโดดเข้าไปสวยงามครับ อุ้ยนี่ครับหมายเลข80ครับกับ perk lertwangpong ครับ co-driver คือกิจมั่นคงชุติพัฒน์ครับทีมเสือเพิกครับจากจันทบุรี แก่งหางแมวนั่นเองครับ เอาละครับ ดูครับโอ้โหดูความเก๋าพวกวิ่งนอก track อ่ะโอ้โห เอาทุกเม็ด โอ้โหพอไปวิ่งทางตรงนั้นครับมันลื่นนะแหมเก๋าเก๋า เก๋าเอาเบรกเบรกแล้วระวังให้ดีนะ อย่างหงายนะเอาแล้วโอ้อีฟหนึ่งก็นั่งบอกพี่เบาพี่พ่อเอ้ยเบาพ่อเอ้ยเมื่อกี้หูผมแทบติดพื้นชิดเกิน เอาละครับคุณผู้ชมครับเหลืออีกรอบสุดท้ายครับเดี๋ยวเราจะได้ดูเวลาของ เสือเพิกแล้วนะครับว่าจะหยุดลงที่เท่าไหร่ครับ แล้วครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับ จะผ่านจุดเกิดเหตุเห็นไหมชิดไหมเอาให้สุดครับออกลายนอกเกาะเข้าในครับตัดโค้งเข้ามาและบานออกไปตรงนี้ครับต้องระวัง แกรู้แล้ว แกเบาแล้วนะครับเพราะตรงนี้พื้นแทร็กนะครับพื้นผิวตรงนั้นนะครับมันก็จะมีหลุมมีแอ่งอยู่นะครับเพราะบางทีจังหวะที่ล้อไปกระทบในช่วงฉากเลี้ยวเนี่ยมันอาจจะเกิดโมเมนตัมที่ส่งขึ้นมาได้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยวมาแล้วครับเขาจะหยุดเวลาครับมาดูเวลาของเสือเพิกกันดีกว่าครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับและมีคะแนนเป็นเท่าไหร่นะครับน่าลุ้นเลยทีเดียวครับจากที่4จะขยับขึ้นมาได้หรือเปล่า อ้าว DNF สิเนี่ยอ้าว เดี๋ยวตายหาแล้ววิ่งอยู่ดีๆครับเกินรอบครับไม่ได้นับครับอะไรครับเนี่ยเอาเบรกครับรู้ตัวโอ้โหตายแล้วโอ้โหต้องเข้ามากดเวลาครับกลับไม่กดเวลาครับคุณผู้ชมดูครับตกมาตายครับวิ่งเกินครับเขาให้วิ่ง3รอบพวกแถมอีกรอบหนึ่งครับอะไรครับเนี่ยโอ้โห นะ โชว์วิ่งโชว์ไม่เอาคะแนนตายครับที่4ครับดูครับจะขยับขึ้นมาที่3อยู่แล้วเชียวดูครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะไม่น่าเชื่อนะครับ co-driver กับ ทางผู้ขับครับลืมนับรอบครับเพราะเมื่อกี้มันเกือบตีลังกาไปไงตกใจฮะ โอ้โหนี่คือรอบที่3ต้องเข้ามากดเวลาครับไม่เข้ามาครับโอ้โห ไม่มีใครทำร้ายเขาได้นอกจากตัวเขาเองฮะ โอ้โห ไม่น่าให้อภัยครับผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลยทีเดียวนะครับเขาให้วิ่ง3พวกแถม4เบิ้ลนะ โอ้โหตายแล้วครับพ่อเพิ่ครับยืนหัวเราะเขาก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 าครับเป็นไงล่ะครับพอถึงตัวเองครับลืมนับรอบครับ ถ้าเป็นศัพท์ของทางด้าน circuit เขาจะบอกว่าเบิ้ลธงครับ เขาเรียกจะเบิ้ลธง แหมน่าเสียใจครับโอกาสตรงนี้ครับ มาแล้วนั่นกำลังจะกลับเข้ามาครับดูครับกลับเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้ก็ DNF ไปแล้วนะครับโอ้โหนับรอบผิดครับนับรอบผิด นับรอบผิดครับโอ้โห กดเวลาไปก่อนครับกดเวลาไปก่อนกดไปครับนับรอบผิดนะครับเบิ้ลรอบไปนะครับโอ้โหตายแล้วพ่อเพิก 615881ครับ DNF ครับ61585ครับน่าเสียดายครับเบิ้ลรอบไปครับโอ้โหพ่อเพิกครับ ถ้าเข้ามาเมื่อกี้น่าเวลาจะได้ดีเลยทีเดียวครับเบิ้ลรอบไปครับ โอเคครับนายสนามให้เซ็นชื่อโอ้โห